อืม <coughs> สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ ก็บ่เช้าแรงปานใดค่ะ เริ่ม เริ่มจะสายละ เด็กน้อยแล่นฝ่าป่าข้าวเขา <laughs> ตายแล้วเนาะ พู้นน่ะ ดีดี งัวงัวอยู่ บุญรอด พวกเอิ้น เอิ้น เอิ้นบ่เอาหูใส่ดอก เอิ้น เอิ้นได้ก็เอิ้นไป บ่เกี่ยวเลย เอิ้นปานว่าไล่ว่า เข้าไปแล่นเล่นเด้อ ว่า ปานว่าบอกให้เพิ่นเข้าไปแล่นเล่น ในป่าข้าว เขาบ่รู้ดอกว่าเป็น เป็นข้าว เขาก็คิดว่าเป็นหญ้าเป็นหยังนะคะ หมู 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 บ่ได้ไปนำหมู่ดอกนี่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้น้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องตะวันด้วยค่ะ ฝากกดติดตามช่องป้านำให้
บ่ได้ไปนำหมู่ดอก ได้แต่ยืนเบิ่ง
อย่าลืมเบิ่งโฆษณาตะวันนำแหน่เด้อ
อย่าให้หลุดจากเชือกก็แล้วกัน หลุดยามใด นำหาบ่พ้อดอก ถอนหายใจด้วย หันดากมาหยังทางนี้ หมูอ้วนขึ้นหรือเปล่า ไม่เห็นเชอรี่นะ มองหาเชอรี่อยู่ ไม่เจอ ประวานว่าเมื่อวานมีข้าวเย็นเหลืออยู่ ป้านางบ่ได้ย่างมาเบิ่งนะ มีข้าวเย็นเหลือเยอะอยู่ แต่วันนี้ก็ซื้อไว้ให้น้องแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยไปสับ นางหิวจริงๆนางก็จะมาค่ะ เอาบรรยากาศตอนเช้าให้ดูนะคะ ก็มีการก่อสร้างจั่งซี้ เราก็บ่สามารถปล่อยน้ำจากโซลาร์เซลล์ลงในนี้ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีรถวิ่งเข้าวิ่งออกนะคะ แล้วก็มันไม่สะดวกในการต่อท่อนะคะ แล้วน้ำมันก็จะเป็นขุ่นๆนะคะ เพราะว่าน้ำไหลจากข้างบนนะคะ จากขี้ดินเนี่ยค่ะ จากตอนนั้น ตอนนั้นปลาสวยงามนะ ตอนนี้ก็สวยงามอยู่ <coughs> จะรอดไหม เขาขึ้นมาสูดเอาออกซิเจนนะคะ หายใจ <laughs> มึงมึงบักบุญรอด รอด รอด บ่ได้สนค่ะ บ่สน เล่นอย่างเดียว ดึกดื่นจั่งใดก็เล่น น้ำฝนมา ทนทานทรหดจากให้น้ำเกลือแบบ เบิดจักขวดจักกระปุกดอก นอนให้น้ำเกลือเป็นเดือนนะคะ กลายเป็น แข็งแรงกว่าหมู่ บุญรอด แข็งแรงกว่าหมู่ค่ะ เดี๋ยวช่างทีมของเจ๊จำปีนะคะ ก็คงจะเข้านะคะ ก็เข้าในวันที่แบบ เออ มีแดดจั่งซี้นะคะ ก็สะดวกในการเฮ็ดงาน โด โด บ่มีไผให้เห่า เห่ากันเอง โอ๊ย บ้าบอ
ก็เห่าบักโอ โอ้บ่แม่นบักโอ
อ่า ไอ้หมูอิจฉาเลย บ่ต้องอิจฉาดอก อั่น เปียกออดยอดอยู่น่ะ เบิ่งดีดีจักหน่อยก็เป็น ชุบแป้งทอด ดีดีวน วนโด่ขนาดใด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วนโด่ขนาดใดดีดี
อย่ามาว่วนเขา
มักบ่าวนะ มักบ่าว
เขาบ่ให้ว่วนอย่างนี้
รอด บักหมูนั่นพอแรงล่ะ อยากเบิ่ง
น้ำยาขายหนาเลย
เสียงดังไง
น้ำยาขึ้น
มานี่ มานี่ มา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  มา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  มานี่ มานี่
เนี่ย
หยุดเถอะ อิหยัง จักอิหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวตอน ตอนบักหมูเว้าเป็นตาเบิ่งเป็นตาเบิ่ง ฮะ
มันเป็นเม่นบ่บักโดดมแล้ว แข็งแล้วก็ ไม่เสียบักโดเชิงไหม
สายแล้ว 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 เอามาเบิ่งนี่ โวยวายอิหยังเนี่ย รอปู่ก่อน รอปู่ก่อน พ่อใหญ่เอกเฮ็ดหยังอยู่น้อนี่ เดี๋ยวเราเอาทุเรียนให้ปู่ค่ะ เพราะว่า น้องเตยเอามาค่ะ เตยเอามา <coughs> เป็นของฝากจาก เอฟ ซี นะคะ เพิ่นให้มา เพิ่นให้มาหลายก็เลย เดี๋ยวจะ จะสรรแบ่ง ให้ปู่เขาไปกินในบ้านค่ะ เดี๋ยว ปู่อยู่คอกงัวอยู่ แต่ตอนนี้เราท่าปู่อยู่ โวยวาย ขี้โวยวาย เป็นเด็กขี้โวยวาย เป็นเด็กขี้โวยวาย โวยวายเก่งมาก ด่าเป็น ให้เป็น <laughs> เอาเดี๋ยว เสียงดังจริงๆเลยไอ้หมู รอปู่อยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาก็สิเอาทุเรียนให้เรา ให้เรากิน มีเหงื่อมีแรง แนมทางเราอยู่ โอ้พู้นเด้ย่างเวิบๆโอ๊ยบ่มาง่ายดอกนั่นเดี๋ยวทีมช่างของชุดของเจ๊จำปีก็มาแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนำเด้อค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำแน่ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ โอ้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 เหยียบขี้ตมอ่ะซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ ยังไม่เห็นเชอรี่เลย บ่เห็นเชอรี่ค่ะ แต่มื้อนี้ซื้อ ซื้อไว้เพื่อน้อง หลายอันอยู่ค่ะ น่าได้กินอิ่มๆ แต่เชอรี่ เป็นเด็ก เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวเราสิมายังนี่ เราบ่ฮู้เลยป้านางยืน เดี๋ยวเบิ่งก่อน ปู่ค่ะ เดี๋ยวถ้าโบกมือแล้วสิเห็นแล้วสิมาเร็วอยู่ดอกค่ะ ปู่โบกมือ <laughs> เห็นบ่นี่ <laughs> <coughs> มายังมายัง โอ้ยงมงวงอยู่หั่นล่ะนะบ่ทนยืนท่าได้เนี่ยเขาสิไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่น ไปไสแล้วนะ โอเคโอเค เดี๋ยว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 ไปแวะเอาอันนั้นอยู่เด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รู้กันรู้กันรู้กันไสล่ะอัน เดี๋ยวป้านางสิแกล้งเลาป้านางสิแกล้งเลาไสล่ะ เอาเงินมานานำบ่ มีบ่ล่ะจักห้าร้อยเอามายืมแหน่ มื้อแลงจั่งเอา มีบ่ห้าร้อย
แล้วมีมาใส่
<laughs> บ่ได้กินดอกกะซั้น <laughs> บ่ได้กินดอกทุเรียนแต่เว้าแบบนี้ โอ๊ยบ่รับ <laughs> บ่รับมุกเลย
ต่อเตย
ประมาณว่ามันมานาสิเอาเงินมาแต่ไส
ทุกชุดนะครับ
พอเถอะหมู
เสือรัตนาพรแบนนะครับ
พอเถอะ
อ่า เพื่อนเสือนะครับ
คนมานาสิเอาเงินมาแต่ไสล่ะวะ
ได้ของ
โอ๊ยบ่ได้เรื่องเลยบ่ได้เรื่องเลย
เตยได้ของมาฝากได้ยังมาฝากนะนะ
บ่ได้เรื่องเลย
ฮะต่อเตยได้ยังมาฝาก
ได้ทุเรียน
เงียบ หลอกหูหน้าบ้าน โอ้ยท่านมหาจะไหนมาขับรถฉีดยาฆ่าหญ้ามันโมเมนแนว
มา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 
แล้วโจ้ไม่
บวชยี่สิบกว่าปีครับท่านมหา
หือ
หาโจ
อิหยังยืมห้าร้อยก็บ่ได้ มื้อแลงจั่งเอา
อ้ายของผมมีเอาที่อยู่เฮือนมีอยู่
อยู่เรือนมีแม่นบ่
มีอยู่บ่หลาย
เออบ่เจ้าขี่ออกมาเจ้าเอามาให้แหน่เด้อ
มีอยู่บ่หลาย
มื้อแลง
บ่ได้ออกมา
มื้อแลงของมื้ออื่นสิ
บ่ได้ออกมาง่ายเที่ยงพุ่น
มื้อแลง เออ มื้อแลงของมื้ออื่นสิคืนอยู่ จะเว้าจั่งซี้แหน่แหมสิว่า อั่น เงินไสสิมีว่าซั้น เออแต่ว่ามีอยู่
มันบ่ได้ออกมาง่ายเลยเที่ยงพุ่นเลย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสิท่า
เออเออ
เอานั่ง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 
เบิ่ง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 
ครับ
อย่ากวนปู่
อั่น อั่น ปู่ว่า อั่น ว่าแต่เอิ้นมาเอาเงิน เอิ้นมายืมเงินตั่วหนิ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
<laughs>
อันนี้ทุเรียนไผนี่
เออเอามาห้าร้อยเด้อ
เออ นั่นละให้ปู่
ผู้ใดเอามา
เอามาห้าร้อยเด้อพ่อใหญ่เอก
เอามาจากหมอลำของจังหวัดเลย
อ๋อของจังหวัดเลย
มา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 
อืม
เขาให้มา
เพิ่นให้มาสองหน่วย เอาให้ปู่หน่วยหนึ่ง เอาไว้หน่วยหนึ่ง
อ๋ออ่ะ นี่ครับ
เอาทุเรียนเข้าไปให้
แม่ยายเคียมกินน่ะ
น้าเคียมนั่น
เอฟ ซี จังหวัดเลย
แล้วสิได้หอมแก้ม มีแรงเฮ็ดเวียกต่อ
เอามา ฝากหมอลำนะ
<laughs>
แน่ยิ้ม
ครับ
โอ้ยจะแม่นเพิ่นคัก
ก็เตย
บ่ได้
อาสาถือมานะครับ
หอมอยู่แล้ว
เราได้เมียหอมอยู่แล้วพุ่นน่ะเอ
เออบ่ได้กินทุเรียนก็ได้หอมได้เนาะ
อ
น้ำเมียเจ้าของเนาะ
ปู่เว้าเป็นตาซังแรง
เมื่อยแล้ว
ไม่แล้วหอมแล้ว
ได้ ได้หอมอยู่แล้วเลาวะ
อ้าวกำลังใจเนาะ
เมื่อยแล้วนี่หอมได้บ่
แม่น
หอมเพิ่นบ่เมื่อยเนาะ
แม่น
โอ้ยไม่ธรรมดา
บ่ให้หอมได้จั่งใดคนหนึ่งเฮ็ดเวียกแทบตาย
เฮ็ดนาผู้เดียว บ่หอมจั่งใด
เขาคือออกที่
เฮ็ดนาผู้เดียวคนขายคนอยู่เรือนบ่
เนาะ เขาไม่ใหญ่หนุ่ยออกหนาแฮง
ที่พูดเอาเขา
เขามันหนา
ว่านเพื่อดิ
เขาอีนวลพอดีพอดี
เพิ่นว่านเพื่อ
มองมองพูนกับว่านเพื่อของอีนวล
เขาไอ้น้อยกันเป็นน้องหมองน้องหมอน้องบ่กันนะครับ
บ่ มองพูนเพิ่นไว้เพื่อ
บ่ที่ที่มองหน้าหนา
เพื่อลกสาม
เอาเดี๋ยวนั้นทุเรียนน่ะ
นั่น มองหน้าหนานั่นเพิ่นว่านซ้ำ
เข้ากันเอา
มันเป็นขี้ต้มนั่นเพิ่นก็ว่านซ้ำลงไป
ข้อยสินำข้อยสินำเข้าไปกินเด้
น้ำไปกินแต่ละ
ว่านทั้ง
นำเข้าไปกินในเรือนล่ะ
ทั้งดินว่านใต้ดินพร้อมมันก็เลยหนา
ผ่าไว้
มันเอาไว้
โอ้ย
<laughs> เอาถุงนี่จิล่ะ
จะได้แล้ว
ถือไปได้อยู่แม่นบ่
วางในพื้นมันก็ได้ดอกรถ
วางสุดเลย
วางในผืนมัน ได้บักทุเรียนกับไม่แห้งล่ะตัว
โอ้ยมีแห้งปานใดดอกบ่แม่น
มันบ่แม่นของโดบเนาะ
อืม
มันบ่คือก้อยบ่
มียเคียมกินกับข้าว
คือเขาได้เยอะกว่ามัน
อันนี้นี่ค่าก้อยเอานี่
นั่นได้ค่าก้อย
ของปูคนเดียว
ได้ค่าก้อย
อีหลีบ่ ผู้ใดล่ะคือว่าจั่งซั้น
อ่ะ
ฮะ
มาสร้างว่า
ตาก้อยสาธุเด้อ
อ่าค่าก้อยของปูคนเดียว
หนีก่อนเว้ย
สาธุหลายๆให้
จากแม่ปัญญา
แม่ปัญญานะคะ
สู้กันมันเด้อแม่ปัญญาเอ้ย
<laughs> ให้โชคให้หมานเด้อแม่ปัญญาเอ๊ย
อืมได้ค่าก้อยพอมีแห้งแล้วล่ะ
เด็กค่าก้อยพอดีปูว่ามึง
บ่มีทางเลาบ่ซื้อดอก
เอ้ยแล้วว่าซื้อจะได้เลย
โอ้ยจังไหนเดี๋ยวนี้
<laughs>
ก้อยก้อยถุงหนึ่งกับ
หิ้วทุเรียนไปฝากเมีย
เครื่องเครื่องหน่อยหนึ่ง
<laughs>
ก้อยถุงหนึงกับกลางหนึ่ง
เออกับกากหนึ่งกับพอดี
น่ะ
ลงโตพอดี
ลงโต
โอ๊ย แม่นบ่ดอก
วานเข่ามือหนึ่งสีดยาอีกมือหนึ่งสองมือ ไม่เมื่อยปูอ่ะ
นั่งสอง
อ่า
พู้น
ไปแล้วทักทายอีกแล้ว
เพิ่นหิ้วทุเรียนไปนี่ โอ๊ย น้าเกียมยิ้มเปยเปยใส่เลยล่ะ
แกเป็นบ่ดอกแกเป็นบ่ดอก
แม่บักเอกพู้นน่ะ แกะทุเรียนเบิ่งมา มาปอกทุเรียนเบิ่งเพิ่นสิว่าติเนาะ
บ่สุกดอก
โอ้ถ้าไข่อย่าท่านกินเด้อมันบ่ทันสุกเสียดอก
ไผไข่
เอาไปไว้ก่อน
ผู้ใดไข่
มันบ่ทันสุกเทื่อ
น้าเกียมบ่ โอ้ถ้าไข่อย่าเพิ่งกิน หนัก
เอาไว้อีก
บอกแล้วบอกเลยว่ากินทุเรียนแล้วหนัก <laughs>
อาทิตย์หนึ่งก่อนจึงไปกิน
บ่ถึง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
น่านางวะ
ติ่งมันหลุดแล้ว
คือน่านางนี่ไข่ยังบ่ตวงเลยพี่น้องกินบ่ทันได้
พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง